แล้วมันก็เจอ mimic อีกรอบ
เปิดแล้วพี่อุ้ยเหี้ย
นั่นแหละ
พี่เบส
เฮ้ย ใครเดินไปแต่สองคนนั่นน่ะอืมอย่าบอกนะว่ากูต้องจ้างหน้าพวกมึงตลอดเนี่ยฮะ
ฮ่าโอ้ยแม่งมีมีมีสิ่งลิฟต์ด้วย เฮ้ยเหี้ยแม่งไอ้
เฮ้ยลิฟต์เอียง
ลิฟต์เอียง เลียงอิฟ
อะไรเนี่ย Welcome welcome back welcome back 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 welcome back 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 อืมดีน้ำมันเปลี่ยนช่อง
อะไรอะ ว้าว
เฮ้ยเหมือนรูปภาพเลย
อย่าว่าอย่างงี้งั้นเลยผีเกมที่เป็นอะไรดีกว่าโอ้ยว่าเหมือนกันเหรอ
มันให้เปลี่ยนช่อง
นี่โอเคเหมือนกันแล้วพี่ขึ้นไปเจออะไรปะ
นี่เปิดได้ละ มึงเข้ามาปะเข้ามามาปะมาปะ
มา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 พี่เบสนะคุณใส You are my special ตื้อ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  กูจ้ากูจ้าในอ้าวเรื่อง special พี่เบสหนีไปเลยว่ะ
มา
โอเค
ทำไมทางตรงเยอะจังวะ jump scare เอาไม่มี
ทางตรงนี้แหละที่จะต้องโดนใช่ไหมพี่
อะไม่ประเด็นคือมันไม่ไม่มีทางแยกอ่ะมันนำทางเราอย่างเดียวอ่ะ
ใช่แล้ว
มันต้องมีอะไรสักอย่างอยู่วะอืม
วิ่ง วิ่งอะพี่เบสวิ่งถอยพี่เบสถอยบ้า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 
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เงินเดือนก็ไม่จ่าย
แม่งมีเอ็กซเรย์ด้วย
พุ่มกับเงินเดือนก็ไม่จ่าย
โอ้ อะไรอ่ะ เฮ้ย ตายแล้วตายเลยนะระวัง
เลอ
อ๋อหรือว่าผู้กำกับฆ่าไอ้ไม่กี่ใช่เหรอวะผู้กำกับฆ่าก็เลยตายอย่างเงี้ยเหรอ
โฟกัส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 
อ้าวอ้าวผู้กำกับกูรู้ทางลัดด้วย
ไม่วะ เอาเหี้ยแม่งโอ้
โอ้ สี่ผู้กำกับกู
ไอ้ควาย
อย่าบอกนะว่า
กลับมาเล่นใหม่
เดี๋ยวรอครับต้องรอตรงนี้แหละ
เดี๋ยวพี่เบสเราตรงนั้นได้เดี๋ยวผมไปเลยต่อ
โกงไหม
ใช่ พวกเราไปขี้โกงไว้พี่เบส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมด
เปิดปะเปิดปะปะ
โอ้โหต้องเปิดประตูอีก
ประตูเปิดแป๊บเดียว
ชิดแม่งเอ้ยร่วง
กูเชื่อมันได้ไหมเนี่ยพี่เบส
ฮะ
เชื่อลูกศรได้ไหม
ได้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 ตามมาเลยตามเลย แต่มันจะมีบางอันที่ไม่มีลูกศรนะให้เลี้ยวซ้ายนะ
ล่ะ
โฟกัส
เบสได้ไปก่อนพี่เบสมันตามผมอยู่
เออรู้แล้วรู้แล้วกูเดินไม่หยุดแล้วเนี่ย
โฟกัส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 
<laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ
วิ่งรอวิ่งรอผู้จัดการอยู่
เฮ้ย ไม่เปลี่ยน กูต้องเปลี่ยนทีวีด้วยไม่ง ตันตาย
<laughs> แหวบดิแหวบดิ ปิดไฟไม่เห็น
โอ้ตันเหรอ
<laughs> ใช่
โอ้โหเริ่มใหม่ยี่ห้าจิก
พี่เวสรูปรูปเราต้องใช้รูปเดิมใช่ปะ
น่าจะรูปเดิมเพราะว่ากูเปลี่ยนแต่ว่าเปลี่ยนเลยยังไม่อ๋อยังมึงลองเปิดยังลองเปิดยัง
ยัง คนเราผิดพลาดได้สองครั้งพี่ครั้งที่สามที่ไม่ควรอะไร
อันที่สี่ไม่ควร เออ
มาแล้ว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 ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วมาแล้ว
แม่งกดไม่บอก อ่ากดไม่บอกเลย
ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> ฮ่า
อย่าเพิ่งรีบมาอย่าเพิ่งรีบมาอย่าเพิ่งรีบมา
จะไม่รีบไปได้ไงพี่มันก็มาเรื่อยๆแหละ
ลง ลงยังลงข้างล่างยังลงแล้วบอก
ลงแล้วลงแล้ว
เอ้าไม่ใกล้ทีนี้เฮ้ยอ๋อนี่ไงมันบอกอยู่โอเคอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนบอกอยู่ข้างบน เออรูปเดี๋ยวดำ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  ดำดำดำตาเสือดาวไหนวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตามมาแล้ว
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้แม่งบอกอยู่ข้างบนนะฮะเอ้ย อะไรรีโมทรีโมทปิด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 แม่งเลยปิด ปิดยังไงวะ
ปิดปิดปิด ปิดไอ้นี่ปิดไอ้นี่
ปิดเอาได้แล้วอีกดอีกดอีกดอีนะอี กดอีที่มันอะ
ดับไปแล้วดับไปแล้วอ้าว
โอเคเอากูตายก่อนเหรอ
ใช่พี่ไปตายก่อน
เอาเอาแล้วกู
เดี๋ยวผมฟังฝันเอง
ไม่เห็นจอมึงแล้วทีเนี้ย
ประตูขาว
อ้าว
ฮะ
เออเล่นต่อเลยเล่นต่อเลยกูไม่เห็นจอแล้ว
แสดงว่าพี่ถูกสิง
ใช่กูตายก่อนกูตายก่อน อืมสิงมันอยู่เลย อ่าเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
อ่า
โอเคนี่จบตอนสองโอ้โห
เดี๋ยวบอกนะ
ตอนหนึ่ง
episode สามต่อเลย
ต่อเลยตีกินข้าวก่อนแป๊บนึง
กินข้าวก่อนได้
นี่ฉันอยู่โลกจริงแล้วหรือยังเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ย
ยังกินข้าวอยู่เลย
กูอยู่ป่าเนี่ย
ระวังมีงูนะพี่
ตื้อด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 ื้อ
โคตรเก่าเบสนี่อะไรอะ
ตอนนี้
เบส มาเลยเบสคนละอัน
ไม่ดู
พี่เบสคนละอันเร็วๆนี่ดีๆคนละอัน
ไม่ดู
<laughs> terminal นี่แปลว่าอะไรพี่เบส
ทางเข้า
อ๋อ
เฮ้ย ตา
ไม่เคยจะฝันนะพี่
You've been hit by, you've been hit by a smooth criminal.
ไหนตา
ยาย
ไม่เคยจะสั่นนะพี่เบส
ในที่สุด มีคนรับสักที ฉันยินดี ที่มีคนเหลือรอด
โอ้
โอ้ไอทีวีมีชีวิตอยู่ ฟังนะ เปลี่ยนผู้กำกับออกนั้นทำอะไรไม่ได้แล้วถ้าเกิดนายต้องการที่จะออกไปโอ้ยมึงไวเกิน เขาวางเปลี่ยนไอ้นี่ใหม่นักแสดงใหม่ ซึ่งมันสำเร็จแล้วมันไม่ปลอดภัยแล้วแล้วเรื่องมันอ้อ
<laughs> อ่านไม่ทัน
ฉันต้องซ่อนฉันต้องวางสายแล้วแต่ว่าก่อนหน้าที่จะไปก็เปิดเปิดประตูให้นายแล้วกัน ขอโชคดีนะหวังจะคุยกันอีก พูดเร็วเลยขนาด
มาแล้ว
นี้เนี่ย
ลูกศรเขาบอกอยู่ด้านซ้ายพี่พี่ไปทำไมด้านขวา
ไม่เชื่อลูกศรลูกศรโกหกนี่ไง
ไหนวะ
อะไรเนี่ย
เบสพี่ไปไหนตายเถอะ เบสพี่หนีไปไหนแล้วไม่หาแล้วนะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงโอเคได้แล้ว แปดครั้งโอ้โหให้ตายเถอะ คือมันให้กดรหัสตามตัวเลขอ่ะให้ครบ
คือไง
แปดครั้ง
หน้าตาจะได้คือหมายถึงยังไงพี่
คือมันจะมีตัวเลขขึ้นจอจอซ้ายและจอขวาให้เรากดตัวเลขเพิ่มไปตามจอจอซ้าย
อ๋อ อ๋อนี่เหรอ
แปดรอบของมึงนี่ปะ คืออุ้ย อุ้ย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 
อะไรวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผีโยคะ
โอเค เฮ้ย
อุ้ยเจ็ดอันเลยเหรอ
ใช่แล้ว เฮ้ย โอ้พระสงฆ์ โอ้พระสงฆ์ เฮ้ยพี่มันช้าฮ่าฮ่าช้าเฮ้ย เฮ้ยช้า อะไรพี่ไปทำอะไร เฮ้ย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 
รู้ยังว่ากูหนีอะไรมา
เฮ้ย มันเป็นเร็วขึ้นเฮ้ยเหี้ย
กูหนีนั่นมาเนี่ย
แหมวิ่งโคตรไวเลย
มันไปยังอ่ะ
มันอยู่ตรงหน้าผมอ๋อแสดงว่ามันเข้าห้องไม่ได้พี่
ต้องเล่น อืม
ลักษณะนี้
เฮ้ยมืดจังอ่ะ
เสร็จแล้วอันหนึ่ง ต่อไปเลยโอ้โหเลยตั้งสี่อันพี่เบสโคตรยาวเลย
อ้าวมืดอีกแก แม่งบั๊กไฟอ่ะ
ไฟอะไรพี่
มืดตึ๊บตรงนี้ ไฟมันบั๊ก
ไฟฉายเหรอ
ใช่ นี่มืดตึ๊บเลย เข้าใจ
ผมเจอเนี่ยไอ้เครื่องเล่นเพลงอ่ะ
จบเจอเครื่องเล่นเพลงเลยแผ่นเสียง
ข้างหน้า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 
โอ้ยเฮีย หูจอขาวจุ๊บ
เข้ามาไม่ได้หรอก
โอ้ยบั๊กไฟแย่
ทำไมพี่เกิดอะไรขึ้น
ไฟแย่ ไฟมันบั๊กอ่ะมันมืด
มันมืดงา
อืมขนาดนั้นแหละ
น่ากูเลย
โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเข้าห้องก่อน เออนั่นแหละ
เฮ้ยเข้าห้องไม่ได้ฮ่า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 
ห้องได้ห้องได้
ตัวใหญ่ ฮะ
Hello there.
เว้ย
อ้าวอยู่ใกล้กันแค่นี้เหรอ
ฮ่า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 
นี่ไงโอ้ห้องติดกันเลยห่าบ้าจริง
ตรงไหนพี่ โอเค
ตายตายตายเร็วตายเร็ว
ไป ไปไปเราดีกัน
ตายตายอ้าว
ไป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  เยี่ยมเอ้าเจแบบนี้เป็นไอ้นี่เหรอ อีพีส่วนนี้เป็นประตูเหรอ
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel.